ปี๊บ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  เออ กูตื่นแล้ว ฉันลุกขึ้นมาแล้วตบกระโหลกในการปลุกสักหนึ่งที <sighs> เช้าอีกวัน แล้วก็อีกวัน ได้เวลา ลุกขึ้นมาเล่นเกมแล้วนะ ฉันคลานออกจากเตียง คิดถึงเรื่องแต่งตัวของวันใหม่ แต่ก่อนหน้านี้ ฉันต้องการดนตรี มีซีดี บางส่วนกระจัดกระจายอยู่ใกล้ๆกับเครื่องเล่นซีดีของฉัน ฉันควรจะเอาอันไหนใส่ดี The Chord Portishead Nana Simone Nina Simone ไม่รู้ว่าเราไม่รู้จักสักอัน จามจี้มะเขือเปาะแปะตาแดแต่แต่ตาแดแต่แต่ตาแดแต่ตุง มันเป็นเช้าอันสดใสที่ผ่านไปได้ช้าๆ งั้นเอาของ Portishead แล้วกัน เธอชอบ Portishead ไหม ฉันชอบมันนะ มันดีมากๆเลย มันเหมาะกับยามเย็น เวลาที่ฉันไม่ต้องทำการบ้านหรือว่างานบ้าน ฉันแค่ใส่มันลงไปก็รู้สึกถึงความผ่อนคลายจากร่างกายฉันเลย ระหว่างที่ฉันกำลังฟังดนตรีแบบเวียงไปเวียงมาแบบเพลินเวียงไปเวียงมา ระหว่างที่ฉันเพลิดเพลินกับดนตรี ฉันก็เดินไปที่ตู้เสื้อผ้า โอเค ฉันพร้อมจะเริ่มวันนี้แล้ว ฉันชอบที่จะเล่นเกมบนคอมพิวเตอร์นะ แล้วก็ฟังเพลงแนว Trip Hop Music ฉันคิดว่าฉันนี่มันเป็นวัยรุ่นที่แสนจะธรรมดาเหลือเกิน โดยเฉพาะที่ฉันก็เป็นผู้นำความชิบหายเหมือนกัน <laughs> คือ Bringer แปลว่าผู้นำพา Doom แปลว่าแบบระเบิดหายนะ วิปลาส เราจะเรียกว่าผู้นำความชิบหายดีไหมมันจะไม่สุภาพไหมผู้นำพาความหายนะแล้วกันอะฉันคิดว่าฉันจะต้องทำลายโลกใบนี้แน่ อะไรเธอคิดว่ามันแปลกเหรอ ที่จะมีบางคนใครสักคนหนึ่งแนะนำตัวเองว่าเป็นผู้นำควา <laughs> ผู้นำพาความ หายนะ แต่ เธอคงจะไม่กระพริบตาเลยล่ะ ถ้ามีใครบางคนมาพูดอะไรแบบ สวัสดี ฉันชื่อคริสติน่า และฉันชอบร้องเพลง หรือฉันเจนน่า และฉันชอบขับแท็กซี่ นั่นแหละคือวิธีที่เขาจะ present ตัวเอง บางคนที่เขาชอบในสิ่งที่เขารัก อาชีพ หรือไม่ก็สีผมของเขา แต่สำหรับฉัน โชคชะตาของฉันก็คือผู้นำพาความหายนะ ฉันนำพาความหายนะ นั่นแหละคือตัวฉัน คืออย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการจะทำ ฉันไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายหรืออันนี้ไม่แน่ใจนะคำนี้แปลว่าอะไร ฉันไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายหรือคนที่จะมาบำบัดโลกอะไรพวกนี้นะ ฉันไม่ได้อยู่ในส่วนของฝั่งโลกที่จะโกรธในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ฉันก็แค่วัยรุ่นธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ฉันคิดว่าฉันก็เป็นคนที่โอเคนะ แต่คำสาปของฉันก็คือจบโลกใบนี้ นั่นแหละคือสิ่งนี้แน่นอน ฉันไม่รู้จะทำยังไง ฉันไม่รู้ว่ามันทำไม ฉันแค่รู้ว่านั่นคือโชคชะตาของฉัน ฉันยอมรับมันไม่ใช่ว่า มันจะถูกเปิดเผยโดยผู้ชายแก่ ไว้เขาหนวดเฟิ้ม และมันก็ไม่ใช่บทกวีซ้ำซากที่จะมาบรรยายว่าฉันจะเป็นผู้ทำลายโลกใบนี้ อันนี้น่าจะแซวไอ้นี่ปะโมเสกปะ มั้งนะ แต่มันเหมือนกับว่า ฉัน รู้ตัว รู้ว่ามันอยู่ลึกๆในหัวใจของฉัน มันทำให้ดูเหมือนกับว่าฉันเป็นไอ้โรคจิตยังไงก็ไม่รู้อะเนาะ แต่เชื่อฉันเถอะ ฉันไม่ได้บ้า และฉันก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อที่จะไม่ฆ่าเธอ และทุกๆคนบนโลก ในทางทฤษฎี ในทางทฤษฎี ฉันลองมาทุกๆอย่างเลย และฉันสามารถบอกได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ก่อนอื่น ฉันจะต้องมีชีวิตอยู่รอดในแต่ละวัน ยิ้มปลอมๆ กับพ่อแม่อุปถัมภ์ของฉัน ฉันพยายามที่จะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวก ชอบรังแกในโรงเรียน ฉันพยายามที่จะไม่ทำอะไรที่มันแปลกๆ ต่อหน้าคนทั้งเมืองให้ได้เห็นนะ เธอรู้ไหม เธอรู้ไหม ก็แค่แบบ โกรธระดับวัยรุ่นทั่วไป วัยรุ่นธรรมดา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  รู้ไหม นี่ไม่ใช่เวลาจะมาสาธยายเรื่องพวกนี้ตอนนี้นะ ฉันจะต้องไปโรงเรียน จอย ความสุข อ่ะ กลับมากูเหมือนเดิม โอเค เสียว่า คนที่พูดเมื่อกี้ที่ว่าเป็นผู้ชายเขาหนวดยาว คือคนนี้หรือเปล่า คนนี้หรือเปล่า คนนี้หรือเปล่า แต่ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เซฟแป๊บ คุณจ้องมองไปที่ คู่อริของคุณ และเห็นดวงตาสีเขียว สะท้อนออกมาจาก แว่นกันแดดของเขา นิ้วที่เต็มไปด้วยกรงเล็บของคุณ กำหมัดแน่น คุณขยับมันไปมา บีบนิ้วอ่ะ บีบนิ้วให้มันดังกรอบอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ บีบนิ้วให้มันมีเสียงดังป๊อกป๊อก นี่จะไม่ใช่การต่อสู้ที่ง่ายดายแน่ แต่มันเป็นการต่อสู้ที่ค้างชำระมาเนิ่นนานแล้ว นอร์เอาเสียงอะไรดีวะ Mr. Yesterday ไอเฮียชื่อโคตรเท่ นายเมื่อวาน นอยเนอะ ไอเฮียเสียงเหมือนคนแก่วะ นายเนี่ย นาย <coughs> นายเนี่ย นายเนี่ย ชนะศึกมามากแล้วล่ะสิ ถึงได้มั่นอกมั่นใจอะไรขนาดนี้ ฉันกำลังจะชนะ และแกจะได้รู้สึกไปว่ากำลังเป็นรูตูดอีกครั้งหนึ่ง หิวหายในความ ฮะ เดี๋ยวนะ ฉันหิวหายความชนะ ปะเต้นกัน <laughs> เฮียอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย กู save แป๊บ <laughs> ตลกไปแล้ว เกมมึงตลกไปแล้ว Let's dance ดิ
ฉันจะเต้นบนหลุมศพของแก
<laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เล่นเกมกันเฉยเลย ทั้งสองนั่งอยู่บนโซฟา และเริ่มเปิดเกม เปิดคอนโซลเกมเซกาเจเนซิส
แน่นอนไอ้หัวกระดูก
เดี๋ยวนะ เกมเริ่มต้นขึ้น คุณวิ่งไปไกลจนเป็นสีฟ้าและเบลอ ห่างออกไปครึ่งทางของคุณของนายเมื่อวาน เอาเรียก Miss Yesterday แล้วกัน คุณฝึกฝนเกมนี้มาดี มีเสียงกระโดดของตัวละคร แล้วก็มีเสียงของเหรียญ ง่ายๆเสียงอ่ะมันคือเสียงของหัวมาริโอกระแทกอิฐอ่ะ มันก็แบบตึ้งแล้วคุณก็เก็บวงแหวนตามทางเดิน
เอ้ยดูเหมือนว่าฉันจะทำไอ้พื้นที่แกจะเอาไว้กระโดดมันพังไปแล้วอ่ะ
คุณนำหน้าคุณ Yesterday ไปตลอด หลังจาก 400 ปีที่คุณอยู่มาอย่างโดดเดี่ยวและสันโดษ คุณรู้สึกแปลกๆที่จะได้พูดคุยกับใครบางคน กู ดูเหงาเนอะ <laughs> มันเป็นอะไรที่ดีนะ คุณรู้สึกแปลกๆหลังจากที่ได้มีเพื่อนมาได้สักพัก คนแปลกหน้าคนนั้น มันก็ยังดีนะที่เขามีความเป็นอมตะด้วย แต่ว่ามัน <laughs> ไม่ใช่เสียงมาริโอ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นการจากการที่คุณจะชนะเขาในเกมโซนิก2
เอ้ยนั่นอะไรอ่ะ
คุณ Yesterday เอามือล้วงเข้าไปในตูดเขา แล้วดึงกระเป๋ามาวางไว้บนโซฟา
นายได้เล่นเกมกับคนอื่นบ้างไหมเนี่ย อ้อจะได้ยินว่านายฆ่าเขาเมื่อคืน
เขาอยากจะสู้เหรอ ตกใจเหี้ยเสียงข้างบ้าน
นายฆ่าซอเล็กที่นี่นะ นายปล่อยให้เขาเข้ามาในที่ของนายได้ยังไงอะเนี่ย
วู้สุดยอดสร้างสรรค์สุดๆ ได้แต้ม2แต้มไปเลยนะเนี่ย อะไรวะ มุกอะไรของเขาวะ
นายควรจะได้รางวัลในงานของนายบ้างนะ โอ้ แต่นายก็เก่งในด้านนั้นนะ นายเนี่ยทำอะไรได้เจ๋งในสิ่งที่นายกำลังทำ แล้วก็ผู้ช่วยก็ต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่งในการฆ่าด้วยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนั่นมันรู้สึก นั่นมันไม่ถูกต้อง แน่นอน ฉันช่วยผู้คน ฉันชอบ เวลาที่ฉันได้ช่วยพวกเขาอะนะ มันก็
ไม่ กูไม่ enjoy กับคงงั้นมั้ง กูมดูไม่ enjoy อ่ะ กูว่ามันกูไม่ enjoy กูว่าน้องนั้นไม่ enjoy อุ๊ย เพิ่งเห็น โอ้ หน้าน้องอะหน้าน้องเศร้า เอ้ย
นายเจอสิ่งที่ รู้สึกว่ามันทำให้มันยาก ในอาชีพของนายงั้นเหรอ ในช่วงนี้นะ
ethnic แปลว่าจรรยาบรรณ
จรรยาบรรณของนายมันเปลี่ยนไปนี่ไง
ชิบหายแล้วอะไรวะ เล่นมุกเกม มั้งนะ ไม่มีความรู้เลยอะโทษโทษ
นี่ก็เพราะว่าแกไม่มีหนังตาไว้ให้กระพริบตาไงอีดอก อีดอก <laughs> อย่าทำน้อง
อันนี้น่าจะหมายถึง God
ใกล้แล้วงั้นเหรอฮะ บอกฉันอีกทีสิ นายอะทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว400 ปี ที่นายฆ่าปีศาจ นี่มันยังไม่เสร็จอีกเหรอ แล้วไมเคิลพูดว่าไงอะ นายเคยทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เขาว่างั้น นายเคยทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้เขา
มาตั้งสี่ มาตั้งสี่ทศวรรษ
แล้วนี่มันยังไม่พออีกเหรอ นายเชื่อใจไมเคิล
ไมเคิลนี่คืออะไรวะ นี่เขาเป็นใคร เราติดหนี้ไมเคิลเหรอ แต่ก็ดูกูมดูเชื่อนะ ดูเชื่อใจเขานะ แต่ก็ เราใช้หนี้ให้เขาตั้ง400 ปี มันใช้เราปะวะ แล้วเราก็ติดหนี้เขาอะเชื่อแล้วกัน
ถ้านายได้ไปอยู่ที่นรกจริงๆ
ถ้านายจะได้ไปอยู่ที่นรกจริงๆ
และยากที่จะไปอยู่ที่สวรรค์ ไม่มีอะไรอย่างอื่นที่นายจะลองทำดูเลยเหรอ นายก็ยังมีเวลาว่างที่จะต้องมาทำตามคำสั่งของไมเคิลอยู่นี่ นายจะได้ใช้เวลาว่างช่วงนี้ ทำในสิ่งที่นายอยากจะทำอะไรแบบนี้ไง ฉันไม่รู้สิ อย่างแบบ ช่วยเด็กกำพร้ามั้งอะไรแบบนี้ นั่นเป็นสิ่งที่ควรจะได้ทำและจะได้ไปอยู่ในสวรรค์ใช่ไหมล่ะ นายนี่
And this child,
ปิดกั้นความหวังความฝันของนายไว้ที่โอกาสเดียวเลยนะ
she's the only one he'll communicate with. We need Kong.
ฉั
The world needs him. To stop what's coming.
นจะ พยายามหาทาง ทุกๆวิถีทางให้ได้ โดยเฉพาะเวลาที่ฉันว่าง เหมือนกับที่นายกำลังมีอยู่แล้วนะ
คุณหันความสนใจกลับไปที่เกม คุณจบด่านนี้ คุณจบเลเวลนี้แล้ว และทุกๆอย่างเป็นไปตามที่คุณต้องการ
Start raising us up.
คุณแอบชำเลือง
These are dangerous times.
มอง
Godzilla's out there and he's hurting people and we don't know why.
ครึ่ง จอของ นาย Yesterday แล้วดูเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะ
It's real.
<laughs> บัง เบียด บังไว้บังไว้บังไว้
There was a war, and they're the last ones standing.
เขาไม่รู้ตัวเลยว่าคุณกำลังจะชนะแล้ว คุณรู้สึกผิด ก็เลยให้เขาแบบ ให้ตัวละครเขาอะไปให้ถึงกับจุดใกล้จะชนะอะแบบว่าเห็นไหมแบบตัวละครอยู่ห่างกันอะ ห่างกันแล้วก็แบบอ่ะคุณชะลอรอชะลอรออาจจะได้เข้าถึงเส้นชัยใกล้ๆกันหน่อยอย่างนี้ อ๋อให้เราเลือกว่า ทำให้เต็มที่แล้วก็ชนะซะกับ ค่อยๆช้าๆ เอาเขาแบบค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดถ้าเอาแบบแรกก็จะแบบ <laughs> เปะไอ้ตูดบึกนิดนึง เป็นคนดีเป็นคนดี คุณมั่นใจว่ายังไงเดี๋ยวก็ชนะอยู่แล้ว คุณก็เลยเลือกที่จะ ช้าๆให้คุณ yesterday มาใกล้ๆมากขึ้น
โอ้ยไม่เอานะกลูม ฉันเห็นนะว่าแกทำอะไรอ่ะ นายโยนเกม แล้วก็ให้ความหวังฉัน ฉันเห็นนะว่าแกกระโดดโลดเต้นอยู่อะ เล่นให้มันดีๆดิ ฉันไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องตัวน้อยของแกนะที่จะต้องมาให้ ออมมือออมเท้าให้
คุณวิ่ง ไปจนถึงจุดเส้นชัย รอบนี้ผ่านไป แล้วคุณก็เป็นผู้ชนะอย่างใสสะอาด คุณ yesterday สะกิด ด้วยข้อศอกของเขา
เอามา เอาอีกตา
จัดไป เด็กติดเกม2คน <laughs> ตัวละครที่3นี่คือใครเอ่ยโอเคงั้นวันนี้แค่นี้ก่อนเนาะ โอเค เนื้อเรื่องเราก็ได้รู้คร่าวๆกันว่าหญิงสาวตัวน้อยของเราก็คือ ผู้นำพาความพินาศให้กับโลกใบนี้ กับ น้องกลูมที่ ทำงานไปวันๆ <laughs> สงสารอะ โชคชะตาของทั้งสองจะมาประจบพบเจอกันได้ยังไง รอติดตามกันนะจ๊ะ แล้วพบเจอกัน แล้วเจอกัน part หน้าจ้า บายบาย